วันนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่บางสะพานนะคะ วันนี้หญิงมาลงเรือนะคะ เป็นเรือพี่บอยนะคะ เจ้าของร้านทะเลซีฟู้ดนะคะ แล้ววันนี้นะคะ หญิงก็มีนี่นะคะ เป็นคันไรเฟิลแวนการ์ดนะคะ อันนี้หญิงเอามาหาปลากับข้าวนะคะ แล้วก็รอกไรเฟิลแซดอันนี้เบอร์1,000นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หาปลาใหญ่นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นรอกไรเฟิลแซดเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นเบอร์3,000นะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้หญิงจะได้ปลากับข้าวหรือจะได้ปลาใหญ่ได้ปลาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ ว่าหญิงจะหาได้ปลาเยอะหรือเปล่าค่ะ อ่ะ ต้องอยู่ข้างโปก็ต้องได้ปลาแบบว่าโปโปใช่ไหม
ใช่
พี่ดำ
ใช่เปล่าใช่หรือใช่เปล่า
นะ นี่มาจิกกับพี่ดามนะคะ ทั้งจิกทั้งแคสทุกอย่างสารพัด อ้าว
ไหนก่อเหรอ เอาขึ้นมา
ต้องอยู่ข้างโปก็ต้องได้ปลาแบบว่าโปโปใช่ไหม ต้องอยู่ข้างโปก็ต้องได้ปลาแบบว่าโปโปใช่ไหม ไหนก็
ไรกอไรกอไรกอ
<laughs> น้องออยบอกไรก่อ
น้องออยอาจจะเป็นเก่าก็ได้ เอา
ตามพี่เด้อ
หลุด
ไม่ต้องขึ้นมาก็รู้
ไหนก่อ
แม่นแล้ว
เห็นไหม
แสดงว่าเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นไรกอ โตจากโน่น
อย่า แมวจิก10 กรัมตีเมื่อกี้ขึ้นมาตีใส่หน้าเลย เรียบร้อยปะโอ
ไปขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยปลาเก๋า เย้ปลาเก๋านะคะสวย นี่เลยไรเฟิลกับรอกไรเฟิลนะคะ สนุกมากขนาดอ่อนปลาเก๋าไซส์นี้ ตอนนี้นะคะ โดนไอ้สากกันรอบเรือ เพลินมาก จิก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 
เอาไว้นี่เหรอ ใส่ถังเลยนะ
อันนี้อยู่หมายซังนะคะตอนนี้ มาอีกลูกสากมาอีกลูก
ปลาหายไปเลย
นะคะลูก
ฝั่งนี้ก็โดนครับไอ้สากเหมือนกัน
เหมือนจะใหญ่อ่ะ
ไอ้กล้อง
โอ้
โอ้ยมันเริ่ม
โหใหญ่ใหญ่อินทรีปะเนี่ย
ตามมาอีกแล้วตามมาอีก
ไอ้สาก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 
พี่ อ๋อเหรอ
นู่นตามอีกตัวไปนู่นละ
ไม่รู้ละ แป๊บนึงนะครับพี่ดำ
เออไม่เป็นไร
ไปยิงไหม
ระวังโดนขาจ้ะ
ดูแล้ว พี่ดำมาเลยครับ
เดี๋ยวแผลอีก
โหนี่ก็ทั้งรอบลำเลยสายสาก
น่าจะ หนักอ่ะ
ลงน้ำไปเลย
มาแล้ว
แน่นเปล่าวะชัวร์เปล่าวะ
มาแล้ว โอ้พันมาเลยอ่ะ ไม่มีทางหลุดแน่นอนนะคะ ไอ้สามพันตัว ตัวนั้นสีขนพี่บอยจะทำแร่ทำเป็นอะไรคะเมนู
ซาชิมิ
อันนี้ซาซิมิและไอ้สากค่ะพี่
ลาบ
ลาบไอ้สาก
ลาบปลา
ลาบซาซิมิเหรอคะพี่
ลาบปลาดิบเนี่ยครับลาบปลาเนี่ย
ลาบปลาดิบ ลาบปลาดิบ พร้อมกินนะจ๊ะ ลาบปลาสาก
เฮ้ยเอาดีดิ
อะไรเงี้ยลอยเพียบเลย
สีขน ซาซิมิ
พี่ถ่ายรูปให้
อ่ะเดี๋ยวหญิงจะมาชิม
จะได้ตอบตัวถูกเข้าใจยังเลย
ลาบปลาสากนะคะ
อะไรบ้าง สมองไปหมดเลย
แต่มันต้องมีลูกโดดด้วยนะกินคู่กันหูน้ำลายไหลอ่ะ
แหมไอปอนก็ไม่ธรรมดานะไอปอนก็อย่างนี้เหมือนกันนะ
ใส่ไปแล้ว
นี่ ลายสอง
ดีไหม
อร่อยมาก
หมดแล้ว
มา
โทษนะ
สีขนกลมนะคะ กับซีฟู้ด
โทษฮะโทษฮะ
แซ่บแซ่บ
ได้ไหมฮะ
แซ่บแซ่บหลาย ดีอ่ะ เด้ง
ต้องน้ำลายไหลแล้วมึงเร็วๆเหอะ
สุดโค้ย <laughs> อร่อยมาก มาน้องออยฮะ โดนนะคะไม่รู้อะไรนะคะ ใจเย็นใจเย็น อุ้ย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 
แน่
รอกออก
ดีนะครับให้ออกได้บ้างนะ
ให้วิ่งอ้างพี่เขาบอก
อย่าติดแข็งนะ
อย่าเบรกแข็ง
ตีสิ
เฮ้ยอินซีพี่
อ๋ออยู่ไหนข้างหลังแล้ว
ไอ้ตา
ไม่ใช่สาก
โอ้ยเล่นละโอ้
ไก่ล่างนะคะอินซีไก่ล่าง สากใหญ่หุยตามมาเต็มเลย สากตามเต็มเลย
โน่นลอยอยู่ข้างบนดู
จ้ากัดผิวน้ำเลย ก็บาดเสียว ต้องหลบ เฮ้ยหลบหลบหลบ
เดี๋ยวแจ็คกดปลาให้หน่อย
เดี๋ยว
เฮ้ยหลุด
ปลาใหญ่แบบนี้ เอากินแล้ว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  ฮะ โอ้ยตัวนี้แน่นหน่อย
ใช่ใช่
ชัดเจนตัวกี่โลได้3-4 โล
มันงงๆแล้วไม่ได้นะวัดพืช
โอ้ยนั่นเหลือชิ้นเล็ก
เข้าปากเลยอ่ะ
กินแน่นั่นนะโดดปุ๊บอ่ะ
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว แล้วนะคะ อย่ามาใกล้คันเดี๋ยวคันของหญิง
กินลึกเลยใช่ไหม แต้มปลา ออกซ้ายหน่อย
14นะคะ บอกเลยสนุกมาก เหยื่อจิกนี่ของอันลัวนะคะอะไรนะพี่ เอาไฮบริดจิกนะคะขายของเก่ง สนุกสนุกค่ะสนุกสนุก แข็งใจ
กินอยู่คนเดียว ฮะ <laughs> โม้ให้หน่อย
เนี่ย ที่ นะ ลงมาอีกแล้วครับกับเหยื่อ15 กรัม พอดีลมมันเริ่มมาเนาะเราก็ตีเลยฟังไปประมาณสัก3 เมตรครับให้ คำนวณให้เหยื่อมันลงมาบนฝั่งพอดี
ทริปนี้นะคะ นี่คือผลประกอบการของเรา
ผลประกอบการ
ก็
ผ่าน
<laughs> มุกอะไร <laughs> นี่คือผลประกอบการของเราทริปนี้นะคะ บอกเลยว่าทริปหาปลากับข้าวของเราน้องออย
ใช่แล้ว
โอ้โห ช่วงกักตุน ใช่ไหมกัก <laughs> พี่ขอบคุณมากเลย <laughs> ช่วงกักตัวเรามีกับข้าวกินแล้วเนาะนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ พี่บอยนะคะ เจ้าของร้านทะเลซีฟู้ดนะคะ เป็นไตเรือด้วยเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยใช่ไหมน้องออย
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องออยด้วยที่ชวนพี่มาหาปลากับข้าวนะคะ
ค่ะ
ได้แบบโหเยอะมากบอกเลยวันนี้นะปวดแขนมาก เหนื่อยมาก ล้ามาก เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้วก็ขอฝาก เฟซพี่บอยชื่อเฟซอะไร
โทนี่บอยค่ะทุกคน
โทนี่บอยนะคะ
แต่ก็ขอฝาก
พี่บอยนะคะเฟซโทนี่บอยใช่ไหมน้องออย
ใช่ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ทริปนี้นะคะ หญิงก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของหญิงให้ด้วยนะคะ มาติดตามกันนะคะ ว่าหญิงจะไปตกปลาที่ไหนอีกนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย